ดูจน แฟนบอกว่าดูสั่งซื้อเลยบอก <laughs> ใช้ได้ทุกอย่างครับกระทัดรัดดีครับ
ครับ
จะใช้ง่าย
ครับ
ดูแลง่าย
นพรัตน์เล่นเพลง กำแพงเพชร
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เช้าวันนี้ทีมงานไปส่งรถไถนะครับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าที่อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านลูกค้ากันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับนี่
ครับก็วันนี้ผมกับทีมงานนะครับมีความยินดีที่อ่ามีโอกาสเดินทางมาส่งรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงนะครับให้กับอ่า
ครับ ครับผม
เฮียทศครับไม่ทราบชื่อเฮียอะไรเอ่ย
มนัสครับ
อ่าเฮียพนัส
มนัสครับ
ไม่ทราบว่าอ่าเฮียพนัสอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ พังกระต่ายครับอำเภอถ้ำกระต่ายทองครับไอ้ตำบลถ้ำกระต่ายทองอำเภอพังกระต่าย
ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรครับผม
ครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
ครับครับ
เฮียมนัสอ่าไม่ทราบเฮียมนัสไปรู้จักตัวรถมาได้ยังไงเอ่ย
อ๋อดู YouTube ครับ
ครับ
ครับ ดูดูดูจน แฟนบอกว่าดูสั่งซื้อเลยบอกดู <laughs> ครับ
แสดงว่าก็พอพอจะชอบพอมันอยู่
ครับ
ครับ
อืม
แล้วอ่ะไม่ทราบว่าตอนที่ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงกับตัวรถบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ดูว่า ใช้ได้ทุกอย่างครับดูแล้ว นาลมนาอะไรเนี่ยเราทำนาไม่เยอะยี่สิบไร่เอง
ครับ
ครับ
อ๋อ
อยู่ได้ครับ
แสดงว่าเฮียมานะเอามาใช้ในครอบครัว
ครับ
แล้วอ่ะสุดท้ายอะไรทำให้ตัดสินใจซื้อคันนี้ครับเฮียมานะ
เห็นว่ากระทัดรัดดีครับ
ครับ
จะใช้ง่าย
ครับ
ดูแลง่าย
อ๋อคือมันไซส์ไม่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ดูแลง่าย
ครับ ครับ
ครับก็
เราทำคนเดียวด้วย
อ๋อทำคนเดียวด้วยอ๋อ
ครับ แฟนขายของขายครับ
อ๋อครับผม ครับครับครับโอเคโอเคก็อ่ายังไงวันนี้
ครับ
ผมก็รู้สึกยินดีมากนะครับแล้วก็
ครับครับ
ก็ทางผมกับทีมงานต้องกราบขอบพระคุณนะครับเฮียมนัสมากเลยนะครับที่เลือกใช้รถไถมาจากทาง
ครับผมครับครับผมครับ
โรงงานขอให้เฮียมนัสสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
หลังจากทีมงานได้แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้ากันแล้ว ก็ถึงเวลาไปลองรถกันครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รับชมผลงานจากทางเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถไถจ้าวกระทิงด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ